สารคดีกองโรงไฟฟ้าสัมพันธ์ ตอน เจ็ดสิบ พรรษา เจ็ด โครงการเฉลิมพระเกียรติเจ้าฟ้านักพัฒนา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นปีมหามงคลที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา ในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี จึงจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบ พรรษา เจ้าฟ้านักพัฒนา แสงแห่งพระปรีชา ณ เขื่อนสิรินธร ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดกิจกรรมที่กฟผ.ได้ดำเนินการโครงการ เจ็ดสิบ พรรษา เจ็ด โครงการเฉลิมพระเกียรติ เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยกองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรมีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เดินวิ่งไนท์รัน เทิดพระเกียรติ เจ็ดสิบ พรรษา เจ้าฟ้าสิรินธร นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และลงนามถวายพระพร ตลาดนัดจำหน่ายสินค้าชุมชน เจ็ดสิบ ร้านเด็ด จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมจุดถ่ายรูปเช็คอิน อุโมงค์ไฟยาว เจ็ดสิบ เมตร และพบกับศิลปินชื่อดัง อย่างต่ายอรทัย และก้านตองทุ่งเงิน นอกจากกิจกรรมดังกล่าวแล้ว กฟผ.ยังมีอีก หก โครงการที่กฟผ.ดำเนินการ ผ่านโครงการ เจ็ดสิบ พรรษา เจ็ด โครงการเฉลิมพระเกียรติ คือโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยจัดหาและปลูกรักษาพืชหายาก สมุนไพรท้องถิ่น รวมถึงเพาะขยายพันธุ์แจกจ่ายกล้าไม้ และเมล็ดพันธุ์พืชท้องถิ่น เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากร และความหลากหลายทางชีวภาพ รอบเขื่อนและโรงไฟฟ้าของกฟผ.สิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ โครงการแว่นแก้วเฉลิมพระเกียรติ ออกหน่วยให้บริการตรวจวัดสายตา ประกอบแว่นตารวม สามหมื่นห้าพัน อัน โครงการติดตั้งระบบไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เบอร์ ห้า กำลังผลิตรวม เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ ให้แก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่ห่างไกล โครงการเพิ่มคุณภาพอากาศในโรงพยาบาล โดยติดตั้งนวัตกรรมระบบหมุนเวียนและบำบัดอากาศ ภายในโรงพยาบาล เจ็ด แห่ง เพื่อลดฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า และกำจัดเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรีย โครงการส่งเสริมประสิทธิภาพพลังงาน โดยกฟผ.จะดำเนินการปรับปรุงประสิทธิภาพพลังงานใน สาม ระบบ ได้แก่ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ระบบปรับอากาศ และระบบทำความร้อนของมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ และโรงพยาบาลภายใต้มูลนิธิเทพรัตนเวชชานุกูล รวม สาม แห่ง โครงการสนับสนุนชุดนักเรียนเบอร์ ห้า ให้แก่โรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ โรงเรียนตชด.และโรงเรียนในโครงการด้วยรักและห่วงใย จำนวนทั้งสิ้น เจ็ดพัน ชุด ทั้งนี้โครงการเฉลิมพระเกียรติทั้ง เจ็ด โครงการ มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงบริการสาธารณสุข ส่งเสริมการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม และการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสนองพระราชปณิธาน และถวายความจงรักภักดี เจ้าฟ้านักพัฒนาของปวงชนชาวไทย